เวลาเป็นสิ่งกำหนดอดีต ปัจจุบัน และอนาคต สำหรับคนทั่วไปช่วงเวลายาวสั้นกำหนดเป็นสหัสวรรษ ศตวรรษ ทศวรรษ ปี เดือน สัปดาห์ วัน ชั่วโมง นาที และวินาที 1 วินาทีเป็นช่วงเวลาที่ชีพจรเต้น1ครั้ง แต่ในการวัดเวลาในงานทางด้านวิทยาศาสตร์ ถ้าต้องการศึกษาสังเกตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาที จะมีการวัดเวลาอย่างไร เสียงเคาะที่ดังติดกัน2ครั้งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่น้อยกว่า1วินาที ยิ่งเคาะเร็วขึ้น ช่วงเวลาที่เคาะยิ่งน้อยลง หลักการดังกล่าวมีการนำไปประดิษฐ์เครื่องเคาะสัญญาณเวลา ในการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุ มีการบันทึกข้อมูลของระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ในช่วงเวลาที่เคลื่อนที่ ซึ่งเครื่องเคาะสัญญาณเวลาจะบันทึกข้อมูลดังกล่าวลงในแถบกระดาษ เพื่อนำไปวิเคราะห์หาอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ ลวดตัวนำอาบน้ำยาพันรอบแกนทำหน้าที่เป็นแม่เหล็ก คันเคาะเป็นโลหะที่เป็นสารแม่เหล็ก และมีเข็มเคาะเมื่อถูกแม่เหล็กดูด กระดาษคาร์บอนทำหน้าที่บันทึกรอยที่เกิดจากการเคาะ แถบกระดาษบันทึกผลการเคาะตลอดการเคลื่อนที่ เปิดสวิตช์ให้เครื่องเคาะสัญญาณเวลาทำงาน เมื่อดึงแถบกระดาษที่สอดใต้กระดาษคาร์บอน เกิดจุดบนแถบกระดาษ เนื่องจากคันเคาะได้รับการออกแบบให้เคาะ 50 ครั้งต่อวินาที ดังนั้นการเคาะ2ครั้งติดต่อกันจึงเป็นช่วงเวลา 1/50 วินาที ในการเตรียมเครื่องเคาะสัญญาณเวลาก่อนใช้งาน ต่อสายไฟของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเข้ากับหม้อแปลงไฟโวลต์ต่ำ กระแสสลับ 6 โวลต์ เปิดสวิตช์ สังเกตเสียงเคาะ ถ้าดังค่อยให้ปรับให้ระยะห่างระหว่างคันเคาะกับหัวน็อตที่เป็นแกนแม่เหล็กให้พอเหมาะ จนได้ยินเสียงเคาะดังมากที่สุด แสดงว่าเครื่องเคาะสัญญาณเวลาอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ยกคันเคาะขึ้นให้ปลายเข็มห่างจากกระดาษคาร์บอน สอดแถบกระดาษใต้กระดาษคาร์บอน ปล่อยคันเคาะลงมา ทดลองดึงกระดาษเร็วๆ เข็มเคาะจะต้องตรงกับแถบกระดาษ และเคาะผ่านกระดาษคาร์บอนตลอดเวลา ถ้าต้องการบันทึกข้อมูลการเคลื่อนที่ของมือ ให้ใช้มือจับปลายแถบกระดาษ เปิดสวิตช์ให้เครื่องเคาะประมาณ 2-3 วินาที แล้วออกแรงดึงแถบกระดาษจนหมดแถบ ปิดสวิตช์ รอยจุดบนแถบกระดาษเป็นข้อมูลระยะทางและเวลาที่มือเคลื่อนที่ ถ้าต้องการศึกษาการตกของถุงทราย ก็นำแถบกระดาษไปติดกับถุงทราย แล้วปล่อยให้ถุงทรายดึงแถบกระดาษผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา การวิเคราะห์แถบกระดาษที่บันทึกการเคลื่อนของมือ การเลือกจุดเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องเป็นจุดแรกที่เคาะบนแถบกระดาษ พิจารณาตัดจุดที่เคาะติดกันออก 2-3 จุด เนื่องจากรอยจุดแรกๆบนแถบกระดาษอาจใกล้หรือชิดติดกัน ซึ่งจะเกิดข้อผิดพลาดในการวัดได้มาก อาจเลือกจุดที่ 3 หรือจุดที่ 4 เป็นจุดเริ่มต้นเมื่อเวลา t เท่ากับ 0 จุดถัดไปจะเป็นวินาทีที่ 1/50 2/50 3/50 ตามลำดับ หาอัตราเร็วของการเคลื่อนที่ได้จากการวัดระยะทางระหว่าง 2 จุดบนแถบกระดาษ หารด้วยช่วงเวลาที่บันทึกบนแถบกระดาษระหว่างจุดทั้งสอง ถ้ากำหนดให้จุด A B C D และ E เป็นจุดบนแถบกระดาษ เลือก A เป็นจุดเริ่มต้น เวลา t เท่ากับ 0 นับไป 4 ช่วงจุด เป็นจุด E ซึ่งถูกเคาะเมื่อเวลา 4/50 วินาที อัตราเร็วของมือหาได้จากระยะทางระหว่างจุด A กับจุด E หารด้วยช่วงเวลาตั้งแต่วินาทีที่ 0 ถึงวินาทีที่ 4/50 เนื่องจากอัตราเร็วณเวลา 0 1/50 2/50 เรื่อยไปจนถึง 4/50 ไม่เท่ากัน จากระยะระหว่างจุด 2 จุด บนแถบกระดาษค่อยๆห่างกันมากขึ้น แสดงอัตราเร็วของมือมากขึ้น จึงต้องเฉลี่ยอัตราเร็วของมือตลอดเวลา 4/50 วินาที อัตราเร็วที่ได้จึงเป็นอัตราเร็วเฉลี่ย แทนค่าได้ 0.047 เมตร หารด้วย 4/50 วินาที อัตราเร็วเฉลี่ยการเคลื่อนที่ของมือ คิดเป็น 0.588 เมตรต่อวินาที